นะโมสามจบแล้วก็เฮาก็สิ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ผมสิขออนุญาตกล่าว
สุผู้สุคนเนาะ
กล่าวเป็นคำถวายไอ้ซับซับโป่งเลยเนาะ
ยินดีต้อนรับครับผม
เพราะว่า
เพื่อ
คำถวายที่เป็น
จะมาถวายทาน
บาลีหันมันมันบ่มี
ช้าง
ซับอยู่ในนี่ เดี๋ยวสิขออนุญาต
กับม้าครับผม กล่าวคำถวายแล้วก็
ลงมันเนาะ
อนุโมทนาสาธุนำกันนะครับเด้อผู้ใดจิตใจใส่ศรัทธามาถวายช้างถวายม้าเนาะ
เอา เอาว่านะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ม้าทรง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ช้างทรงครับผม ครับพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่ง ช้าง ช้างม้า
ช้างม้า
และพัดลม
และพัดลม
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เครื่องที่พวกข้าพเจ้าถวายในวันนี้
ถวายในวันนี้
ขอจงเป็นประโยชน์
ขอจงเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ญ สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
เข้ากับยกของนี่ถวายอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็จะได้ถวายครูต่อไป ขอกำลัง
อ๋อสิบ่ขี่ม้าขี่ช้างมันขึ้นน้อยพอ
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ห้อยมาก็มามึงได้เพียงผลบ้านมาแข่งเนาะ
ไหนเขาได้เห็นอยู่ มันเด้
อืมจักตัว
อันนี้เอิ้นอันนี้เอิ้นว่ามาทรงเด้อ
อืม
มาทรง
ช้างทรง
เออมาทรงสร้างทรง
ซุ่มนั้นซุ่มเก่ามันขี่ขาหักมันคือ
มาคนละอย่างคนละแบบเอาถวายพัดลมพัดลมจัด เอาแม่
อยู่ว่าต่อต่อ
ไปแล้ว
ยกยก
ใกล้ยูทูบเหมือนได้ดิ
ยกมา กันยกกันยก
เฮ้ย
ยกให้นั่นเออ เออ เฮ็ดมาติดๆกันมัน อย่าสูดฉันมาไกลๆยก
เอากรวดน้ำรับพร
ยกยกหน่อย ฉันมันบ่หนักอีหลีวะฉันมันหนักอีหลีก็
น้ำสบาย
เอาเตรียมตัวกรวดน้ำรับพร อุทิศส่วนกุศล ไปหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเด้อ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสีริส
ทิสานิจังวุฒาป
นิจังวุฒาป
จายโน
จายโนจัตตารโธรรมาวัฏันติอายุ
จัตตารโอ วัฏั นติอายุวันโนสุขัง พะ ลัง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เลื่อนเลื่อนเด้อ
เป็นสิ่งดีๆเนาะบัดนี้เนาะ
สาธุ ลูกหลานได้นำ
ดีใจครับว่าปู่บันได้สร้างไม่มาไม่ดีใจ
มาทรงสร้างทรงมาถวายบาดนี้
ผู้สิ่งผู้อย่างแล้วมันก็ดีๆไปเรื่อยๆแล้ว
บ่
เดี๋ยว
แนวเฮาบ่ฮู้จักเนาะ
ท่านเห็นอีกเพิ่นกับที่มาไม่มีอย่างมันหาบ่เห็นหาไม่ก็หาบ่เห็น
เฮาบ่ฮู้จักเฮาก็บ่ฮู้จักดีเฮ็ดดีทำดิ
เอา เอาไปแก้ประกอบมาด้วยนี่ประกอบต้องไปก๊อป
จะเอาเอาเลย
ซื้อมาใส่วัดเท่านั้นละ
แนวบ่ฮู้แจ้งตาใสคือกับเจ้าดิพอดีได้
แก้รถแก้แบบ
พอดีได้เดา
เรียนนั้นเลย
เดาเหตุการณ์ออกว่าต้องเป็นจังซี่เฮ็ดจังซั่น
แอดบุญผลา พาโชคก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังและติดตามนะครับเด้อ
ถือใจว่าเราถือใจว่า
มันได้ขี่อยู่วัดขึ้นนะมือ
และก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ ไว้ให้เด้อเพื่อบ่ให้พลาดคลิป
เอ้ย
อันสร้างก็อ้วนอ้วน
ใหม่ๆคลิปดีๆจากบุญผลาครับ
เดี๋ยวพวก นั้น เสือพวกนั้นเดี๋ยว
ขอบคุณ
เดี๋ยวนั้น
จังพิจารณาเพิ่น
สวัสดีครับ
ได้สร้างได้สร้างได้มากหรอที่พ่ออยากได้เครื่องบินมาเนาะอีพ่อ
อีก ว่า